สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พลังสุขภาพวัยเก๋าครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่เป็นเหมือนภัยเงียบในร่างกายของเรา นั่นก็คือ สุขภาพกระดูก และความเสี่ยงจากโรคกระดูกพรุนครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า โรคกระดูกพรุนมักไม่มีอาการแสดงใด ๆ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น เช่น กระดูกหัก โดยเฉพาะการหักบริเวณสะโพก หรือกระดูกสันหลัง ซึ่งอาจทำให้เราต้องนอนติดเตียง สูญเสียความสามารถในการช่วยเหลือตัวเอง และกระทบกับคุณภาพชีวิตของเราไปตลอดกาลได้เลยนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า กระดูกเสื่อมกับกระดูกพรุน แล้วสับสนว่ามันคืออันเดียวกันหรือเปล่า ผมขออธิบายสั้นๆว่า กระดูกเสื่อมคือปัญหาที่ข้อต่อ เช่น ข้อเข่า แต่กระดูกพรุนคือปัญหาที่ความหนาแน่นของกระดูกทั้งร่างกายลดลงทำให้กระดูกเปราะและหักง่ายขึ้นครับ วันนี้ครับ เราจะมาเป็นนักสร้างกระดูกไปด้วยกัน ชวนชาวสูงวัยทุกท่านมาเรียนรู้ 5 วิธีสร้างกระดูกให้แกร่ง โดยเฉพาะการจัดการกับแคลเซียม และวิตามินดี เพื่อให้กระดูกของเราแข็งแรง ไม่หักง่าย และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงครับ 1. ทำไมกระดูกพรุนถึงเป็นภัยเงียบที่คุกคามวัยเก๋า ก่อนอื่นเรามาดูกันว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนมากที่สุดครับ วัยและฮอร์โมน เมื่อเข้าสู่วัยทอง โดยเฉพาะในผู้หญิง ภาวะการลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจน จะทำให้มวลกระดูกลดลงอย่างรวดเร็ว การสร้างน้อยกว่าการสลาย เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะที่กระบวนการสลายกระดูกมีมากกว่ากระบวนการสร้างทำให้ความหนาแน่นของกระดูกลดลง ขาดแคลเซียมและวิตามินดี สารอาหารสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกมักได้รับไม่เพียงพอ หรือร่างกายดูดซึมได้ไม่ดีเท่าเดิมครับ ภัยร้ายคือการหัก กระดูกที่หักจากภาวะกระดูกพรุน มักจะเกิดขึ้นบริเวณข้อมือ กระดูกสันหลัง และที่สำคัญที่สุดคือ กระดูกสะโพก ซึ่งการหักของกระดูกสะโพกเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุต้องพึ่งพารถเข็นหรือเตียงครับ 5 วิธีสร้างกระดูกให้แกร่ง ไม่หักง่าย มาครับ นี่คือ 5 กุญแจสำคัญที่พี่ๆชาวสูงวัยต้องนำไปใช้เพื่อเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงครับ 1. กินแคลเซียมให้ถึงไม่ใช่แค่ดื่มนม สารอาหารคือรากฐาน ปริมาณที่เหมาะสม ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ควรได้รับแคลเซียมประมาณ 1,000 ถึง 1,200 มิลลิกรัมต่อวัน แหล่งแคลเซียมชั้นเลิศไม่ได้มีแค่นมครับ ลองเพิ่มปลาเล็กปลาน้อยที่กินได้ทั้งกระดูก งาดำ เต้าหู้ โยเกิร์ต และผักใบเขียวเข้ม เช่น คะน้า หรือบรอกโคลีเข้าไปในมื้ออาหารของคุณครับ การเสริมแคลเซียม หากคุณได้รับแคลเซียมจากอาหารไม่เพียงพอ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับประทานอาหารเสริมแคลเซียม แต่ต้องระวังไม่ให้ทานมากเกินไปในคราวเดียว เพราะร่างกายจะดูดซึมได้ไม่หมดครับ 2. วิตามินดีคือกุญแจสำคัญ ตัวช่วยดูดซึมที่ขาดไม่ได้ บทบาทสำคัญ วิตามินดีไม่ใช่แค่บำรุงกระดูก แต่เป็นเหมือนกุญแจที่ไขให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมที่เรากินเข้าไปได้ หากขาดวิตามินดี แม้กินแคลเซียมเยอะแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ครับ รับแสงแดดถูกวิธี อย่างที่เราเคยคุยกันไป ให้รับแสงแดดอ่อนๆ ในช่วงเช้าก่อน 9 โมงเช้า หรือเย็นหลัง 4 โมงเย็น ประมาณ 10-15 นาทีครับ อาหารเสริมวิตามินดี ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักขาดวิตามินดี เนื่องจากไม่ค่อยได้รับแสงแดด หรือผิวหนังสร้างได้น้อยลงครับ ดังนั้นการรับประทานวิตามินดีเสริม หรือ D3 จึงเป็นอย่างยิ่ง แต่ควรปรึกษาแพทย์เพื่อกำหนดขนาดที่เหมาะสม 3. ออกกำลังกายแบบลงน้ำหนัก กระดูกยิ่งแบก ยิ่งสร้างตัวเอง หลักการครับ การออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับกระดูก คือการออกกำลังกายที่ร่างกายต้องต้านทานแรงโน้มถ่วง หรือที่เรียกว่า weight bearing exercise ครับ ตัวอย่างกิจกรรม การเดินเร็ว การเต้นรำ การรำไทจิ การวิ่งเหยาะๆถ้าข้อต่อยังไหวนะครับ และการยกน้ำหนักเบาๆ การกระทำเหล่านี้จะส่งสัญญาณให้กระดูก รู้ว่าต้องสร้างตัวเองให้แข็งแรงขึ้นครับ หลีกเลี่ยงการลอยตัว การว่ายน้ำแม้จะดีต่อข้อต่อ แต่ไม่ถือเป็นการออกกำลังกายสร้างกระดูก เพราะร่างกายไม่ได้ต้านทานแรงโน้มถ่วงครับ 4. ควบคุมโรคเรื้อรังและยาที่เสี่ยง จัดการโรคป้องกันกระดูกถูกทำลาย เบาหวานและไทรอยด์โรคเรื้อรังบางชนิด เช่น เบาหวาน หรือภาวะไทรอยด์ทำงานผิดปกติ อาจส่งผลต่อมวลกระดูก หากมีโรคเหล่านี้ต้องควบคุมอาการให้อยู่ในเกณฑ์ปกติอย่างเคร่งครัดอย่างมากเลยครับ ยาที่ควรระวัง ยาในกลุ่มสตีรอยด์หากใช้ต่อเนื่องนานๆ จะผลให้กระดูกบางลงอย่างรวดเร็ว ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาวิธีลดหรือเปลี่ยนยาหากทำได้ครับ 5. ตรวจความหนาแน่นของกระดูก รู้ความเสี่ยงก่อนจะหัก การตรวจมวลกระดูกหรือ Bone Densitometry เป็นวิธีเดียวที่สามารถบอกได้อย่างแม่นยำว่า คุณมีความเสี่ยงต่อกระดูกพรุนอยู่ในระดับใด ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการตรวจคัดกรองนี้ครับ รักษาทันทีเมื่อพบ หากพบว่ามีภาวะกระดูกบางหรือ osteopenia หรือกระดูกพรุนหรือ osteoporosis แพทย์จะแนะนำการรักษาด้วยยา เพื่อช่วยชะลอการสลายตัวของกระดูก ซึ่งจะช่วยป้องกันกระดูกหักได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สรุปส่งท้ายจะเห็นได้ว่าโรคกระดูกพรุนในวัยเก๋านั้น เป็นภัยเงียบที่เราต้องใส่ใจ แต่เราสามารถสร้างกระดูกให้แกร่ง และป้องกันการหักได้ เพียงแค่เรามีความเข้าใจที่ถูกต้อง และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอครับ ตั้งแต่การได้รับแคลเซียมและวิตามินดีอย่างเพียงพอ การออกกำลังกายแบบลงน้ำหนัก การควบคุมโรคประจำตัว และการตรวจเช็คมวลกระดูกเป็นประจำ การที่เรามีกระดูกที่แข็งแรงนั้น จะช่วยให้ท่านชาวสูงวัยทุกท่านสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคง คล่องแคล่ว และมีความสุขในทุกวันครับ อย่าปล่อยให้กระดูกพรุนมาเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตของเราต้องสะดุดเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ผมขอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อโดยตรงนะครับ เพื่อให้ได้รับการดูแลที่ถูกต้อง และเหมาะสมกับสุขภาพกระดูกของคุณมากที่สุดครับ วันนี้เวลาของรายการพลังสุขภาพวัยเก๋าหมดลงแล้วครับ ขอให้ทุกท่านมีพลังสุขภาพวัยเก๋าที่กระดูกแข็งแรง และมีความสุขในทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ